สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ย่อลงแรงไหมคะ หรือว่าย่อเพื่อที่จะรับ
ก็แท่งนี้มันมันเป็นแท่งแดงแล้ว volume เยอะนะฮะ
ค่ะ
มันก็เป็นแท่งแรกของการที่จะเริ่มลงลงใหม่
ค่ะ
นะครับ คือถ้ามันจะมันจะไม่ลงอ่ะวันนี้ volume มันต้องน้อยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ volume มันเยอะนะฮะ
อ๋อ ยังสูงกว่า สี่หมื่น ล้าน
ใช่สี่หมื่นนี่ถือว่าเยอะนะเจอแท่งแดง volume เยอะนะครับ ก็เป็นเริ่มต้นลงใหม่นะฮะ
ค่ะ
ก็ดูว่าจะลงไปทดสอบที่เก่าหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
แต่ต้องซึมลงนะถ้าดูโดยโดยทั่วไปก็คือว่าตลาดต่างประเทศก็ยังลงไม่จบนะ
ค่ะ
ดาวโจนส์ก็
ดาวโจนส์ฟิล
ขึ้นลงมา พันหกร้อย ทดสอบเด้งขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ย้อนกลับมาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ก็ก็คือจะหลุด หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ
ค่ะ
มันทำนองนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วราคาน้ำมันก็ปรากฏว่า วันนี้ต้องทำแท่งเขียวใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าทำแท่งแดง
<laughs> น้ำมันลงอีกนะ
แล้วน้ำมันลงปตท.ก็จากสองศูนย์หกก็วกกลับลงมาแล้วมีวอลุ่มด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับปตท.ตรงสองศูนย์หกอ่ะไม่ใช่ bottom อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ตูดนะฮะก็ต้องลงไปทำ new low นะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดแรงขายมา ซึ่งเราก็แนะนำให้ขายปตท.มาตั้งแต่ตอนกลางวันนะครับ
สองหนึ่งหกออกไป
คือต้องคัดไปก่อนนะฮะ
อืม
ถ้าไม่ขายก็ไม่รู้เหมือนกันเล่นหุ้นตอนนี้มันก็คืออย่าไปคิดกำไรขาดทุนอย่าไปคิดต้นทุนนะฮะจะลงขายก่อนนะฮะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวลงใหม่นะ
ค่ะ
ทำได้แค่นั้นนะครับ
ก็ ค่ะ ก็ลง K-Bank ก็ลงด้วยนะคะ แล้วก็ Advance สามหลัก
หมดเลยฮะทุกตัวจบเลยนะฮะ
Big Cap ค่ะ
เมื่อกลางวันที่เราคุยกันก็มี K-Bank มี Advance
ค่ะ
มีปตท.นะฮะก็ลงหนักทุกตัวเลยคือหุ้นหุ้นที่เป็นหุ้นที่เป็นตัวทำขึ้นมานะฮะพยุงอินเด็กซ์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วลงมาแบบมี volume ด้วยนะฮะทั้งสามตัวเลยติดชาร์ตหมดเลยนะฮะแสดงว่าที่ขึ้นมาก็เป็นการขึ้นมามา
อืม
sell on fact ครับ
ค่ะ
มา sell on fact ป่ะ
อืม เอ๊ะ ทำไมแบบกลุ่มปตท.ลงแต่ทำไมท็อปยังขึ้นล่ะคะ
อ่ามันจะมีหุ้นที่เป็นแนวโน้มขึ้นในกลุ่มปตท.ก็จะมีท็อปกับ ไอ อาร์ พี ซี สองตัว
อ่าที่เป็นสีเขียวสวนอยู่
ใช่สองตัวนี้เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับเราจะลืมว่าท็อป ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเป็นโรงกลั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรของเขาไม่เกี่ยวกับราคาน้ำมันนะเขารับจ้างกลั่น
ก็ได้ประโยชน์อะไร อ๋อ ค่ะ
เขาได้ประโยชน์จาก
ค่าการกลั่น
ค่าการกลั่น
คนใช้น้ำมันเยอะ ก็ได้จากค่าการกลั่นเยอะ
ผมไม่ทราบว่าเขาคิดยังไงในค่าการกลั่นไอ้ refinery เนี่ยมันเป็นราคาที่กำหนดที่สิงคโปร์นะฮะ
อ่า ค่ะ
นะครับมันก็จะมีว่าค่ากลั่นบาร์เรลหนึ่งได้กี่เหรียญเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็ตั้งแต่ถ้าต่ำๆก็เหรียญหนึ่งนะฮะ
อืม
ถ้าสูงๆก็สิบเหรียญสิบห้าเหรียญนะฮะ
ค่ะ
ได้ได้ค่าการกลั่นค่อนข้างคือรายได้เข้ามาจากตรงนั้นนะครับ ส่วนถ้าพูดถึงท็อปกับ ไอ อาร์ พี ซี ก็ต่างกันอีกเพราะ ไอ อาร์ พี ซี ก็มีปิโตรเคมีอยู่ข้างในอีก
ค่ะ
เยอะเลยนะฮะมันมันแต่ละบริษัทมันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะแต่สองตัวเนี่ยมันก็เป็นแนวโน้มขึ้นตาม
อืม ค่ะ
ตามไอ้กำไรของมัน
ค่ะเออ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนปตทเนี่ยก็โดนสผเต็มๆนะฮะคือสผเนี่ยโดนราคาน้ำมันเต็มๆเลย
ค่ะ โอ้ย สผนี่ตกระห่ำเลยนะฮะ
ตกจนคนไม่กลัวแล้วลงไปสิบบาทก็ไม่เป็นไรละเพราะติดกันร้อยห้าสิบลงมาสี่สิบก็ไม่รู้จะขายไปทำอะไรนะฮะไปซื้อซื้ออะไรนะครับกระบะมาปลูกสะระแหน่เลย
สี่สิบบาทแล้ว ค่ะ อืม
คือมันลงมาเยอะจนจนแบบว่าไม่มีใครขายแล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะลงไปสิบบาทก็ลงไปเถอะนะฮะ
ค่ะ
พอพอสผลงปตทลงตาม
อืมค่ะ
เป็นธรรมชาติคืออันนี้โดนโดนจากราคาน้ำมันนะครับ
ค่ะ สองตัวหลักที่โดนตอนนี้นะคะ สผก็ถือว่าทำนิวโลแล้วนะคะ
ใช่ ใช่
ที่บริเวณ สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์เมื่อวันนี้ละนะคะคุณผู้ชม
ใช่ทำ new low ปตทก็ที่หลุดสองศูนย์หกนี่ก็ new low นะฮะก็พยายามรับอยู่รับไม่อยู่หรอกนะฮะ
ค่ะ
มันรับไม่อยู่หรอกมันก็ต้องลงไปนะฮะแต่
อืม
หุ้นที่มันไม่ลงก็มีนะนะครับเมืองไทยลิสซิ่งอะไรเงี้ย
อืม ค่ะที่จะ
เจดับเบิลยู ดี
อืม
ซึ่งมันไปพูดให้คนทั่วไปซื้อก็ไม่ได้นะคุณพ่อนะ
เออ
มันใช้เงินน้อยนะ
ค่ะ
คือหุ้นขนาดใหญ่มันลงหมดก็ยอมไปแล้วกัน
อ๋อยอม <laughs> ค่ะ
ยอมอ่ะ
ก็มีบางตัวที่ขึ้นและลง
ไปขายเคแบงค์หนึ่งห้าสี่ยังลงไปซื้อร้อยสี่สิบมันได้สิบสี่บาทนะ
ค่ะ
ต้องคิดแบบนี้นะแล้วอาจจะแต่ถ้าเราไปคิดว่าโอ้ยวันนั้นซื้อมาร้อยห้าห้านะครับร้อยร้อยร้อยห้าสี่ขายขาดทุนบาทเนี่ยเล่นหุ้นตอนนี้ไม่ได้นะ
อืม
คือจังหวะซื้อบางทีเราไม่ได้ซื้อที่ bottom เรามาซื้อวันที่สองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หรือบางทีเราก็มาซื้อเพิ่มวันที่สามนะฮะแล้วเราก็คิดว่ามันจะไปนะฮะพอสุดท้ายวันนี้มันไม่ไงมันลงมันให้เรามันบอกเราแล้วอ่ะมันไม่ให้เราคิดต่อแล้วมันคือมันลงอะนะ
ค่ะ
เราก็ต้องอ่ะขายไปก่อนเพราะหุ้นแนวโน้มใหญ่มันเป็นแนวโน้มลงนะฮะ
อืม
เป็นทั้งโลกนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ขายก่อนนะครับขายไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูใหม่นะครับว่าเราเห็นโดจิข้างล่างไหมเห็นแท่งแดงข้างล่างไหมนะฮะเห็นตูดข้างล่างไหมถ้าเห็นก็
ถอย
ก็ซื้อมานะครับ
เออซื้อมาโดจิซื้อ
ก็ต้องเชื่อเทคนิคนะฮะเพราะตอนนี้เทคนิคทำงานตลอดนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้หลอกนะแต่จะให้เราบอกเป๊ะๆเนี่ยทุกตัวเราบอกไม่ได้หรอกนะฮะ
ค่ะ
เราก็บอกแค่ภาพรวมหรือว่าเวลามันเกิดนะครับ
ค่ะ
เราก็จะวันนี้ถ้ามันลงแล้ววอลุ่มสามหมื่นอันนี้เราก็บอกเฉยๆนะ
ค่ะ
ลบสิบเจ็ดจุดเราก็เฉยๆนะเราถือว่ามันลง
แต่ วอลุ่มเยอะ
ลงไปหาเรียกว่าลงไปหา higher low นะฮะอันนี้ไม่เป็นไรติดแล้วเดี๋ยวซื้อเพิ่มแต่การลงแบบมีวอลุ่มแบบเนี้ยมันมันลงไปทดสอบ
ค่ะ
bottom
ค่ะ
นะครับแล้วแท่งแรกลงแล้ว volume เยอะเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจไง
อืม
ขายก่อนนะฮะส่วนทีเฟกก็ตามระบบหลุดเจ็ดหกหกหลุดเมื่อเช้าหลุด low เมื่อวานนะครับเจ็ดเจ็ดสามใช่ไหมครับทุกแนวนะฮะ
เจ็ดหกสอง เจ็ดหกหก
เออก็หลุดถ้าปิดต่ำกว่าเจ็ดหกสองจุด
จุดสอง
stop loss ก็ต้อง stop loss
ค่ะ
ก็ว่าไป แล้วแล้วแล้ววันจันทร์เด้งได้ไหมมันก็เด้งได้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะมันมันเข้ากรอบแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจะลงอีกสองร้อยจุดนะคุณม่อนมาจะลงแค่สี่สิบจุดห้าสิบจุดนะ
อืม ค่ะ
คือการเหวี่ยงของ ทีเฟกในสัปดาห์ขึ้นห้าสิบลงห้าสิบเป็นเรื่องธรรมดานะ
อืม
แต่เราไม่ธรรมดานะเราเจ๊งนะ
ค่ะ
เราถูก force sell นะฮะ เพราะนั้นฝั่ง risk นะพอมันหลุดปุ๊บอ่าเราจะ stop loss ไปก่อนวันนี้ถ้าปิดต่ำไปเจ็ดหกสองเอา short ไปนิดหน่อยนะฮะเพราะเราไม่ได้มองลงสองร้อยจุดละพอ short ไปเสร็จอ่ะดู
ค่ะ
stop loss ตรงไหนอ่ะเจ็ดหกแปดจุดหนึ่งไหมแท่งเทียนแท่งแรก ของวันนี้เออแท่งสุดท้ายของวันนี้นะครับ แต่แนวโน้มที่ที่จะ short วันนี้แล้ววันจันทร์ได้มันก็มีสูงนะฮะ สูงมาก
อืม
มีโอกาสสูงนะฮะ ส่วนทองคำก็ เมื่อวานใครลองไว้หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนี่ก็หนึ่งศูนย์แปดสี่นะฮะ ถ้าอาการแบบนี้ก็ทองก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ขึ้นไปก็ นะฮะไม่เกินพันหนึ่งร้อยสิบนะครับ
ค่ะ
อาจเกิดคืนนี้ก็ได้นะเพราะวันนี้วันศุกร์นะครับ
วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ทองอาจจะวิ่งกลับไป
เพราะ pattern เมื่อวาน pattern เนี้ยก็คือมันมันเป็นท่าที่มันจะต้องขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ตราสารมันเทรดแบบเทรดแบบสลับกันนะคือเขาจะจับพวก forex นิ่งๆนะฮะ แล้วเขาจะเทรดพวกตราสารพวก commodity เนี่ยตรงข้ามกับหุ้น ตอนนี้ที่ที่ hedge fund ทำอยู่นะ
ค่ะ
ตามตามระบบที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะครับ ขายตวงไปซื้อตวงแบบปวดหัวปวดกระโหลกหมดนะฮะ
อืม ค่ะ ก็เซตสัปดาห์นี้ก็แผ่วๆไปในตอนท้ายวันนะคะ ท้ายสัปดาห์
ใช่ ก็ขึ้นมาสองสามวันนะ
แล้ว ค่ะ
แล้วก็วันสุดท้ายก็จบ
ค่ะ
จบชีวิตเพราะว่าไม่มีตังค์
<laughs> ก็มีการยกย้ายเม็ดเงินกันเกิดขึ้นนะคะ
คือสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครได้หรอกคุณม่อน
ค่ะ
คือคือกองทำแบบนี้ก็ใช่ว่ากองจะได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้หรอกเขาก็ไปติดอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ผมเช็ค record มานะ ยิ่งลงต่ำเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะนั้นกองนี้เขาจะขาดทุนมากขึ้นเรื่อยๆแต่เขาต้องทำหน้าที่เขา
ค่ะ อืม
นะครับ เขาต้องทำหน้าที่ของเขาอะเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยเซ็ตมันก็จะลงพันสองพันหนึ่งเก้าร้อยสามร้อยขณะที่ทั้งโลกเขายังไม่ลงไง มันก็จะลงไปเรื่อยๆนะเขาก็ต้องทำหน้าที่เขานะ
ค่ะ
ต่างคนต่างทำแต่เราให้เรารู้ว่าเออเราก็เป็นรายย่อยนะ
อืม ค่ะ
เราก็ รู้ข้อมูลสู้เขาไม่ได้หรอกแต่เราขายหุ้นตอนเนี้ยตอนเย็นเนี้ยเรากี่ขายได้หมดเลย แล้วเราจบแล้วนะ
ค่ะ
แต่แต่กองยังไม่ทำไงดีวะเนี่ย <laughs> ซื้อมา สามวันนะฮะสามวันซื้อมาสัก หกพันเจ็ดพันล้านนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ขายเลยเนี่ยทำไงดี
อืม
<laughs> ติดไม้เจ็ดพันละ
ค่ะ สองวันที่ผ่านมาเนาะที่ตลาดขึ้นกัน
ที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปคิดเรื่องของ ปัจจัยพื้นฐานเยอะ
ค่ะค่ะ
สองก็คือคิดเรื่อง fund flow นะฮะกับเรื่องเทคนิคเยอะๆเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราได้คือเทคนิคนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
นะครับใครอยากเรียนก็เรียนกับคุณม่อนฮะวันที่สามเอ็ด
อ่ะยิบ ค่ะ
สี่บวกหนึ่ง
ค่ะ
จะมีคอร์สนี้นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ
ทั้งฟิวเจอร์ทั้งหุ้นแล้วก็ทองคำนะคะ
ใช้ได้หมดนะฮะใช้ได้ใช้กันได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ช่วงช่วง
ไปสร้างความเข้าใจกับมันเลยนะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วไม่ได้มันไม่ยากอะไรอ่ะมันยากที่คือว่าเราไม่ตัดสินใจทำทำตามมันอ่ะ
ค่ะ
อ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ วันนี้จะมีหุ้นตัวใน บี เอ็ม เนี่ย มันจะเป็นแท่งแดงนะฮะ
ค่ะ
ห้าบาทหกห้าอ่ะตกลงอยู่เหนือสิบวันคุณจะขายก่อนไหม
ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม
คุณจะขายไหมมีตัวหนึ่ง เอส วี ไอ นะฮะเริ่มเป็นแท่งแดงแล้วเหมือนกันแท่งแรก
อืม ค่ะ
ที เอ ซี เริ่มเป็นแท่งแดงแล้วนะครับ
อืม
บี เอ เป็นแท่งแดงแล้ว คุณขายก่อนไหม
อืม
คุณจะขายก่อนไหม
ค่ะ
นะครับ
อืม สัญญาณเทคนิคที่พูดถึงใช่ไหมคะ
คือถ้าเราใช้เทคนิคอะเราต้องขายก่อนเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวก็มาเคลียร์ที่สิบวันกลับซื้อคืนใหม่
อ๋อ
นะครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คือว่าทั้งทั้งสามตัวที่ผมพูดมายกเว้นตัวเดียวนะฮะคือ ที เอ ซี เนี่ยคือมันเป็นสัญญาณลง แต่การลงไม่ได้บอกว่า reversal นะถูกไหมครับ อาจจะลงไปนัยยะสำคัญคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้วเราก็ค่อยไปดูใหม่ว่าตอนมันลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันเป็นตูดหรือเปล่า ถ้าตูดเราซื้อคือถ้าไม่ใช่ตูดเราก็อย่าเพิ่งซื้อ
อืม
แต่เมื่อสัญญาณมันบอกเราต้องขายก่อนไหมครับ
อืมอืม
อย่างเบมเนี่ยคุณจะขายก่อนไหมฮะ บี อี เอ็ม เนี่ยคุณต้องขายก่อนเป็นแท่งแดงนะครับ ขึ้นมาเป็นแท่งเขียวสองแท่งนะครับ แท่งเล็กแล้วก็เตโดจิ โดจิตามด้วยแท่งแดง วอลุ่มปานกลาง ปรับฐานแน่นอนนะฮะมันจะลงไปห้าบาทก็ได้
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
อ่าเทคนิคบอกต้องขายคุณขายไหม
อืม
แต่ถ้าคุณไปฟังข่าวคุณไปดูว่าเอ้ยเขาจะเล่นไปเท่านู้นเท่านี้เจ็ดบาทแปดบาทคุณก็ไม่ขายไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราใช้เทคนิคขายก่อนแล้วก็มาแก้ไขปัญหาเอา
อืม
แต่โดยโดยสื่อที่มันสื่อมาแล้วนี่คือว่ามันต้องขาย
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้ไปเชียร์ขายหุ้นใครผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
นะครับมันคงมีใครไม่ค่อยมีใครเชื่อผมเท่าไหร่หรอก
อืม ค่ะ แล้วเอ่อวันนี้ต้อง swing trade ที่พูดถึงว่าเด้ง short ที่มองคะ
คือ swing trade กรอบต้องดึงลงมาข้างล่างเลยเพราะว่ามันหลุดหลุดทุกแนวเลยนะฮะตามที่ส่วนใหญ่ให้ไว้ก็คือหนึ่งสองใช่ไหมครับหนึ่งสองหกหกหนึ่งกับหนึ่งสองห้าศูนย์นะฮะ
ค่ะห้าศูนย์ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หลุดทุกแนวหลุดหนึ่งสองห้าศูนย์ด้วยเนี่ยนะฮะ
เออ
การ swing trade ต้องกลับไปที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ใหม่เลย
อืม
มองกรอบลงไปข้างล่างเลยถ้าเป็น future ก็มองเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดสี่เจ็ดเลย
เจ็ดสี่เจ็ด
นะฮะมองกรอบข้างล่างเลยนะเพราะหลุดกรอบบนเนี่ยนะครับ
อ๋อเจ็ดสี่เจ็ด ค่ะ
อ่าก็มีน้องบางคนก็บอกว่าถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ผมขอลดพอร์ตก่อนนะ
ค่ะ
นะครับ
ก็รอรับข้างล่างเอา
แล้วรอรับข้างล่างคือต้อง short against port ไปโดยที่ไม่ดูว่ากำไรขาดทุนเนี่ยฮะแล้ววันจันทร์มันขึ้นโห volume สี่หมื่นสี่เนี่ยนะขึ้นไปก็โดนขายอีกนะครับเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะก็ขายก่อนนะฮะขายหุ้นไม่ทัน
อืม
short future ทันนะใช่ไหม กล้าทำไหมก็ไม่ได้ short จากข้างบนนะฮะ ไม่ได้ short จากข้างบนนะครับถ้าใช้แท่งเทียนจริงๆเนี่ยมันก็ถ้าดูตามระบบเรานะครับแท่งเทียนก็แท่งเนี้ยเจ็ดเจ็ดสองเนี่ย เป็นแท่งที่ทำ new low แท่งแรกนะครับ แท่งมาเช้าอะนะมาเช้าเลย
เท่าไหร่นะพี่
นะครับ ซึ่งก็หลุดจริงๆด้วยหลุด low เจ็ดสามก็แท่งนี้ต้องเป็นแท่ง short แล้วนะครับ
อืม อ่ะสุดยอดค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับไป
โอ้ยเดี๋ยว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 
ต้องไปเร็วนิดหนึ่งนะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปพรุ่งนี้เจอกันกี่โมงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราเริ่มสัมมนาเนี่ยเที่ยงครึ่งนะฮะ
ขึ้นเวทีเลยนะ
เที่ยงครึ่งเนี่ยไม่ถึงว่าทุกอย่างเริ่มหมดเลยพร้อมนะฮะทีนี้
อ๋อได้ได้ได้จะได้มีเวลาพูดเยอะหน่อย
บอกถึงลูกค้าไอร่านิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ลูกค้าของทีมทีมเราเนี่ยก็คือจะจะได้เข้าก่อนเพราะนั้นต้องไปไปก่อนเที่ยงนะ
ค่ะ อ๋อ
พอเที่ยงเนี่ยเราต้องจัดของลูกค้าของเราเข้าไปนั่งก่อน นะครับ
อืม
ส่วนส่วนคนที่จองมาก็จะนั่งได้เข้าอ่ะนะฮะได้เข้าแต่ให้เราให้ลูกค้าเราเข้าก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งไม่เยอะลูกค้าเราไม่เยอะนะฮะ แต่ต้องมาก่อนนะครับ
อืม
เรากำลังบอกลูกค้าแล้วว่าถ้าเลยเที่ยงแล้วคุณยังไม่มาถึงเนี่ยก็คือเป็นสิทธิ์ของคนนอกที่เขาจะเข้านะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจองมาเกิน แต่แล้วก็มีเก้าอี้ให้ทุกคนนะครับ
โอ้มีเก้าอี้ไม่เป็นไรพื้นก็ได้เพ่
มีเก้าอี้เสริมฮะ ก็ทุกครั้งมันก็จะแบบ ตลาดลบวันนี้อาจจะน้อยก็ได้นะครับ ก็นั่งบันไดอ่ะนะครับคุณม่อน บันไดของข้างในมันจุได้เจ็ดร้อยนะคุณม่อน
ค่ะค่ะ
เรานั่งบันไดอีกนะฮะนั่งบันไดอะไรกันเต็มไปหมดแล้วข้างนอกก็ได้อีกสัก
ค่ะ ตายละหาอะไรไปฝากดีไปเป็นพันเนี่ย
อะไรนะฮะ
จะหาอะไรไปฝาก
ไปฝากก็
เดี๋ยวนึกก่อน เพราะต้องขึ้นเวทีไปฝากของกับพี่นิพนธ์เนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆจัดไป
ก็คุณม่อนเอามาแล้วกัน
เอามาแล้วกันได้ได้ เอาเดี๋ยวจัดไปให้นะฮะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ตลาดวันจันทร์เจอกันใช่ไหมคะว่าตกตกตก
ก็เราถือว่าเป็นแท่งแรกนะฮะเป็นแท่งแรกแท่งแรกของการเริ่มลงรอบใหม่ นะครับแล้วพอดีมันมีวอลลุ่มด้วยนะฮะ ก็ก็ต้องต้องว่ากันว่ามันลงนะฮะ คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคุณม่อนนะ มันยังผันผวนในขาลงอยู่นะครับ
อืม ค่ะได้ได้โอ้ยเซ็งเนาะพี่เนาะ
เออมัน คือถ้าใครไม่ออกจากตลาดไปเลยนะ ไม่ขายหุ้นเราออกจากตลาดไปเลยสุดท้ายที่มันมีอยู่มันก็จะหมดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวถ้าไปเรียน short short นี้หลายท่านแบบไม่เคยอ่ะเนี่ยเกรงใจเขามากเลยจะทำยังไงจะให้เขารู้อ่ะพี่
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครอ่ะ เล่นฟิวเจอร์เป็นเลย นะครับ
ตายละ
แต่ถ้าบอกว่าเคยเล่นหุ้นมาแล้วขาดทุนมาล้านหนึ่งใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าคุณเล่น ทีเฟก เนี่ยมันใช้เงินหมื่นสองใช่ไหม
ค่ะ
คุณเล่นให้มันหมดหมื่นสองให้คุณรู้ว่านะครับ
เออเออมาเสียค่าเรียนหมื่นสองอีก
มันก็คือมันน้อยไงคุณจะไม่ขาดทุนไม่ได้การเริ่มต้นนะครับ
อ่ะอ่ะ
แต่คุณได้เริ่มแล้วว่าอ่าแล้วคุณก็จะรู้ว่าเออจริงๆมันไม่ใช่ว่ารู้ไม่รู้ว่า short ตรงไหนหรือไม่ short ตรงไหนนะ มันจะมันจะรู้ปัญหาทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรจากเรา
อืม
เทคนิคมันบอกแล้ววันนี้ให้ short ทำไมเราไม่ short วะ
ค่ะพี่
เราก็เอาไม่ได้ short มันจะเจ็ดเจ็ดสองตอนนี้เจ็ดห้าเก้าเดี๋ยวรอเด้งดีกว่าอะไรทำนองเนี้ยถูกไหมครับ
อ๋อเดี๋ยว หมื่นสอง
มันก็จะเป็นปัญหาเราก็จะเรียนรู้ว่าเออ
อืม
พอเราเคลียร์ได้นะครับหนึ่งสัญญาเราเคลียร์ได้ละเออเรากล้าทำตามระบบละเราเพิ่มเป็นห้าพอเพิ่มเป็นห้าก็ดูเฮ้ยมานั่งดูทุกวันเฮ้ยวิ่งทิ้งหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นวิ่งกลับไปกลับมาไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
เฮ้ย ห้าสัญญาเลยว่าเราเฉยเนี่ยสาเพิ่มเป็นร้อยหนึ่ง
มี
พอร้อยหนึ่งเนี่ยพอมันเหวี่ยงสามสิบจุดเนี่ยเงินวิ่งผ่านหน้าวันหนึ่งสามแสนสี่แสนนึกออกไหมครับ
ค่ะ เออเออ
ถ้าเป็นพันวิ่งผ่านวันละสามสี่ล้านผ่านหน้านะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยที่เราถือเฉยๆอะ
ค่ะค่ะพี่
อ่ะเราก็จะรู้เองว่าเราทนได้แค่ไหน
คืออย่างนี้มันชอบตะบะแตกไอ้ไอ้เล่นหนึ่งสัญญาพี่เดี๋ยวจะบอก
นะครับ ถูกต้องฮะ พอถ้ายึดทนไม่ได้ก็จะกลับมาเทรดอีก กลับมาเทรดทุกวันดีพอเทรดทุกวันแล้วจะไปเทรดสองร้อยสามร้อยสัญญามันก็เป็นหมูสิไปไปเทรดกับเจ้าถูกไหม
เออ
คือเออใช่ถ้าเทรดเยอะๆน่ะมันก็คือใช่
เข้าใจ คือเทรดหนึ่งสัญญาได้ แต่พอเทรดสิบสัญญาเสียโอ้ย
เออมันกลัวทั้งที่ถ้าถือไว้ก็ชนะนึกออกไหมฮะ
อ่ะนั่นแหละนั่นแหละหนึ่งสองสัญญาได้แต่พอ
เออนั่นแหละมันเป็นเรื่องที่ต้องไปเรียนรู้อ่ะเพราะฉะนั้นพอเราเข้ามาเนี่ย
เติม
คือเราอยากได้แต่เราอ่ะเรากลัวนึกออกไหมฮะ
ฮะ
เราก็ต้องเริ่มจากหนึ่งแล้วก็ หาจนเจอว่าเฮ้ยเราเหมาะกับแค่นี้นะ
อืม ก็เล่นแต่หนึ่งเอาใช่ไหม <laughs> หนึ่งสัญญา
เออเราเราอาจจะได้แค่สิบนะเราอาจจะได้ยี่สิบเนี่ยยี่สิบเหมาะกับเราเลยเราทนได้
โอเคเข้าใจละ
เออแล้วเราก็เออเราทนได้เราจะถูก force sell ไปเราก็ทนได้ไม่เป็นไร
อ่ะ
เอออย่างเงี้ยอะไรทำนองเนี้ย
เอาเอาเอาอย่างนี้เราแบบแข็งแข็งกันนิดหนึ่งอ่ะก็สำหรับ
แต่ต้องเริ่มที่หนึ่งก่อน
ค่ะค่ะ
หนึ่งไหมนะฮะเราไม่ได้บอกว่าคนมาเรียนที่นี่แล้วจะประสบความสำเร็จแต่เรื่องเทคนิคเนี่ยนะเอาเพี้ยจริง
เออ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีเทคนิคที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้อง short พอดีนะตรงเจ็ดเก้าศูนย์ตรงนั้นเลยนะเราจะไม่มีระบบแบบนี้เลย
มัน มัน ค่ะค่ะมันต้องอาศัยความรู้ประสบการณ์
นะครับแท่ง short ที่ดีที่สุดก็คือแท่งแดงแท่งแรกของเรานะฮะ
ค่ะ
คือแท่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็น อันนั้นเป็นแท่ง short ที่ดีที่สุด
เนาะมันก็ไม่มีใครบอกทันหรอกนะ
อ่าใช่ ถ้าจะ short นะเราเราไม่ short ที่เจ็ดเก้าศูนย์เราไม่เก่ง
ฮะฮะ
นะครับเราอาจจะ short ที่อ่าที่เจ็ดเจ็ดห้า
เออเออเออ
นะครับ เมื่อวานคุณม่อนถามผมว่าว่าจะลองไหมผมบอกยังไม่ลองดูวันนี้ถูกไหมครับ
ค่ะใช
แล้วเมื่อเช้าก็ดูวันนี้เมื่อเช้า
่
short ไปเลยก็โอเคถูกไหม
ค่ะเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์อะ
ดูแล้วก็ short ไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเอาเอาชัวร์ก็คือปิดต่ำกว่าเจ็ดหกสองจุดห้า
ก็ short ลง
ลงแน่
เอออะไรเงี้ยโอเคเข้าใจละอ่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ
เออใช่
โปรแกรมเรื่องราวของการเทรดแล้วก็สิ่งที่คุณนิพนธ์พูดถึงไม่ใช่เทคนิคอย่างเดียวจะมีเรื่องราวของจิตวิทยาที่ดิฉันถามคุณนิพนธ์ว่า เวลาเทรดหนึ่งแม่งได้ตลอดแต่พอเจอสิบแล้วทำไมมันเสียนั่นแหละคือรายละเอียดของจิตวิทยาการลงทุนซึ่งเขาเรียกว่าเทคนิคนะคะจะประสบความสำเร็จได้นะใจเท่านั้นนะใจเทรดร้อยคนใจคนที่ได้จริงๆมันจะมีสักกี่คนซึ่งก็ต้องมีกลยุทธ์ทางด้านใจด้วยนะท่านที่สนใจรายละเอียดก็คือศูนย์ แปด หกนะคะสี่ เก้า ศูนย์ สอง แป ดสองสาม นะคะ ตัดสินใจเร็วๆนะคะความรู้คู่กับวิกฤตตรงนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านจำไปได้แล้วก็สามารถที่จะเติมเต็มประสบการณ์สิ่งเหล่านี้ได้เต็มๆนั่นเองเป็นช่วงเวลาที่ดีนะใครบอกว่าหุ้นหุ้นตกหุ้นแตกนี่ไม่เอาไม่อะไรไม่สนใจไม่รู้ไม่อยากรู้อย่าคิดอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมช่วงที่หุ้นตกหุ้นแดงตรงนี้แหละก็จะทำให้คุณผู้ชมเองจะสามารถเติมเต็มความรู้ได้อย่างชนิดจำจนตายนะจำได้
ผมผมขอแทรกนิดนะคุณม่อน
ฮะ
ผมขอแทรกนิดหนึ่ง
เชิญค่ะ
คุณต้องเริ่มรีบเรียนนะ
ฮะ
คุณจะไปรอนะครับ
ตอนที่มันตลาดดี
ก็คือตอนนี้คุณจะเห็นแล้วว่าถ้ามันเป็นฝั่ง short เนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยมันโอกาสชนะมันจะมี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฝั่ง long อ่ะนะฮะฝั่ง long ไม่ถึงว่าซื้อหุ้นถูกไปขายแพงเนี่ยมันมีโอกาสชนะน้อยมาก
ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณยิ่งเรียนช้านะฮะ
ค่ะ
สมมุติว่าตัวใหญ่เลยแต่ขึ้นสี่ยักษ์สี่ยักษ์มันจะมาเนี่ยนะฮะสี่ยักษ์เนี่ยมันอาจจะได้ทิ้งสามสี่ร้อยจุดห้าร้อยจุด แล้วคุณยังไม่เป็นไหมครับ
คลื่นยักษ์อืม
คุณจะมาติดขัดเรื่องว่าจิตวิทยาของคุณเรื่องมันนี่มันเน็ตเม่นอะไรของคุณนะ
ค่ะ
เพราะนั้นโอกาสมันก็จะผ่านไปรอบนี้นะฮะ
เอาต่อ
โดยที่ไม่ได้อะไรกับมันนะครับ
ค่ะเอาวิกฤต
มันก็ไม่ได้แก้ตัวสิ่งที่ขาดทุนหุ้นมานะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะเรียนก็เรียนรอบนี้
ค่ะ ค่ะ
มันทันพอดี
สิ่งที่แย่ที่สุดจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดใน
ใช่
อนาคตได้นะคะคุณผู้ชมคะนะเรามาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดดีกว่าขอบคุณนะคะเจอกันนะคะ
ใช่ ครับผมครับ
ค่ะ